คุณลองคิดดูนะเหมือนผมอะเป็นที่รองรับอารมณ์เหรอ เหมือนเขาสนุกกันเหรอที่แทงผมอะมันเป็นความผิดเหรอที่ผมเข้ามาเพื่อมาหาคุณอะ
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one.
ฉันก็ไม่สบายใจ อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ
ยา
ไปไหนมาเพชร
ผมไปเล่น airdrop มาครับ ไอ้บ๊อบยา
เพชร
ว่า
เคลียร์หน่อยดิ
ทำไมเหรอ
ลูกใหม่อ่ะ
เอ้าพี่เอวาครับ มีลูกกับใครครับเนี่ย
เข้าใจผิดไม่ใช่ แต่บ๊อบมันงอ
เขามีกับกิ๊กด้วยแล้วป้าผมก็โกรธแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ยอม
จะแต่งเรื่อง
ใช่เหรอพี่เอล
อ่ะก็ดูดิยืนอยู่ข้างๆเนี่ย เขาเรียกมากกว่าผม
โอ้
ไม่ใช่
ไปกันใหญ่แล้ว
เรื่องเป็นคนคิด
จะเคลียร์ให้ไหม
ไอหัวเงาะมันบงการอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยฟังพี่นะเพชร น้องคนเนี้ยชื่อน้องเป่าฮือเป็นลูกสาวคนเล็กของเบลตี้ ที่เป็นนายกบินบนหัวอยู่ตอนเนี้ย
มึน
เขาไม่ว่างเลยเขายุ่งมากแต่ละวันเขาต้องทำงานพี่ก็เลยเลี้ยงเป่าฮือให้เพราะที่เป่าฮือไม่มีแม่มีแต่ป๊า เป่าฮือก็เลยขอเรียกว่าหม่าม้า
อ๋อ คือตอนนี้พี่เอวากิ๊กกับนายกเหรอครับเนี่ย
สมควรแล้วแหละที่เป็นเพื่อนกัน
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้อะ
เอ้าบ๊อบ
เพชร
บ๊อบน้องเขาว่าพี่ว่ะบ๊อบ
เอ้ยเฮ้ยใครน้องไม่มีน้องเว้ย
อ้าวอ้าวอ้าวกูเปลี่ยนฝั่ง
ที่อย่างนี้ไม่เป็นเพื่อนกันก็
ไม่ครับพี่เอวาทำถูกแล้วครับไอ้บ๊อบมันแค่แบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บ๊อบห้ามทำ
เฮ้ยไอ้บ๊อบ ก็บอกว่าอย่าทำไง
โอ๊ย
และกูเพิ่งนอนโรงพยาบาลมา
มาต้องชุบ จะพาเพื่อนไปหาหมอเองเหรอ
อุ้มกู อะไรอ่ะ
ไอ้ดาร์กฉัน
ให้เลือกอีกทีพวกใคร
ไม่กูไม่มีพวกแล้วกูไปดีกว่าวะ
อ่าได้ เอาไปทิ้งไว้บนเขานะถ้าเกิดเพชรไม่ฟังบ๊อบอ่ะ
ตามนั้นนะครับสภา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ครับผมไม่อยู่แล้วครับ
อย่าไป
เหรอ
ผมไปแล้วนะครับพี่เอวาพี่เอล
อืมเขาขู่
จ้า
อะไรอะนั่นนะ
บ๊อบหยุดทำอะไรแบบนี้ได้แล้ว
เอ้ยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับ
ครับ
ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับอันนี้ไปไหนแล้วครับ
จะไปทำยา
โอเคครับงั้นผมขอไปด้วยครับ go
ไม่รับประกันความตายนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลเองคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อมันแก้ว
อ๋อสวัสดีครับคุณมันแก้วผมชื่อเพชรนะ
ค่ะ
คุณมันแก้วนี่อยู่แก๊งเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
อยู่แก๊งอะไรเหรอครับ
สกาเลต
โอ้ชื่อเท่จังอะเอ้าคุณมันแก้วช่วยผมด้วย
ขึ้นรถมาสภาลากตัวอยู่ครับไปเลยครับคุณผู้หญิง
เอ้า
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วไม่เอาคุณเลย
คุณเพชรทำไมไปกับผู้หญิงอย่างนั้นน่ะ
ขึ้นรถมาเลยครับ อ้าวเคลียร์เองด้วยผมไม่เกี่ยว
คือเขามีน้ำใจจะไปส่งผมอะครับพอดีแถวนี้มันไม่ค่อยมีคนต้องการผมเท่าไหร่ดี
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะเหมือน
หมายถึงคน
ผมมา
เหมือนไรพูดเหมือน
ไหน
ก็คือเหมือนผมมาเป็นของเล่นนะครับผมมาแล้วผมก็ตายอ่ะ
ไรพูด
บ๊อบ
แล้วชุบหรือเปล่า
ไม่ครับผมไม่คุยกับเขาอ่ะคุณ
อ่าไม่คุย
โอเค ลงได้เลย
ลงเดี๋ยวนี้เลย
สวัสดีครับ
ลงอันนี้ล็อกรถด้วย
ดีครับ
ล็อกไม่ได้ของมา
งั้นเดี๋ยวให้เอวามาล็อก
เดี๋ยวมีคนแถวนี้ขโมยรถ หัวสีทองรูปลักษณะเหมือนโจรเลย
มาทุกคนทะเลาะกันหมดเลยค่ะ
แล้วเพชรวิ่งไปไหนมาลูก ทะเลาะทำไมเอ้าบ๊อบทำอะไรเนี่ย
ไปขึ้นรถกับผู้หญิงด้วยครับ
ฮะ
เปล่าครับ
แต่คุณเพชร
ปั่นอะไรกันนักกันหนาฮะ
บอกว่ามาถึงก็โดนไม่เป็นของเล่นในบ๊อบไทม์ตาย
<laughs> ใช่ครับผมก็มีหัวใจนะครับพี่เอวา
ดูดิ
หัวใจบ้าเดี๋ยวจับขยี้แม่ง
บ๊อบ มาไม่ตีไม่ดุนี่ก็ดื้อจังเลยนะ เรียกช่างเลยแล้วซ่อมรถให้เพื่อนเดี๋ยวนี้ยิง
<laughs>
อ่าก็ได้ก็ได้
ทำไม
เรียกช่างก็ได้
ครับครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
บอกช่างเอายางมาด้วยนะ
คือผมมีกล่องอ่ะมันซ่อมล้อได้ไหมอะ
กล่องซ่อมล้อได้ไหม
มันซ่อมได้ค่ะแต่ไม่คุ้มหรอก
ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากพึ่งคนอื่นอ่ะ
โอ๊ย คุณเพชร
ไอ้เย้ยกล่องที่อุตส่าห์
คุณโอเคหรือเปล่า
เดิมอ่ะ
กล่องที่กูอุตส่าห์เก็บไว้เพื่อจะขับรถหนีตำรวจตอนจก
บ๊อบ
น้อง
ปูน
ดื้ออะไรนักหนา
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต้องไปใช้เพราะเรื่องอะไรเนี่ย ขอบคุณน้องฟ้าครับอีกหนึ่งเกมซ้ำของผมครับ
ขึ้นไปนั่งแล้วมัน
<laughs> ทำไม่ติด <laughs> ไม่ขึ้นไปนั่งรถก่อน
บ๊อบ
พอแล้วไอ้หมา
ได้ปะ
หมาทำไงกับมันดี
รอก่อนมาจัดการคนก่อน
บ๊อบยา พอแล้วเขาจะเผารถบ๊อบนะเว้ย
เอาเลยเดี๋ยวพาใหม่
ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบ
เฮ้ยล็อกมือทำไม
ใครล็อก
อยากนั่งรถกูนักนั่งไปเลย
โดนล็อกมือปลดล็อกมือดี
ใครล็อกมือหนู
พี่อะไรปลดเลยน้ำหนึ่ง
เขาไม่ได้ล็อก
งั้นพี่ก็ต้องปลดสอง
เอาคุยกันดีๆเคลียร์กันเคลียร์ปัญหาให้จบก่อน
งั้นผม งั้นผมออกแล้ว
ยาเขาจะแจ้งนะไอ้หมา
ไอ้บอกนี่เชี่ยนะเว้ย
ปลดล็อกโลปลดล็อกมือ
เอา คุยกันดีๆเดียว
ปลดล็อกมือมันขับรถไม่ได้เนี่ยอย่ายิงนั่นไง
อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะ
ทำไมมันตายเลยอ่ะ5,000โอ้โหเชี่ยจะร้องไห้ เพื่อเรื่องอะไรนี้อ่ะกูใช้ทำไม
อะไร คุณเพชร
ครับ
มันแกล้ง
ล็อกรถได้ยัง
เดี๋ยวมาไปเอาเกาะมาให้แป๊บนึง
งอนแล้วโอ้ยงอนทุกคนทุกคนงอนหมดแล้ว มา ทำไมวันนี้
พังพังให้หมด
คุณเพชรโอเคปะเนี่ย
ผมโอเคผมโอเค
จริงอ่ะ
จริง
พูดมาก่อนผมจะได้รู้ว่าผมต้องง้อใครบ้าง
ไม่คุณไม่ต้องง้อผมแล้วผมไม่ได้เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปละผมต้องไปจกปูนละ
จบคนเดียวเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ จบคนเดียวมันเหงานะ
อ๋อผมชินแล้ว อ้าวส่งไม่ไปออกไปแล้ว เฮ้ยคิดแต่แถวนี้มันเสียงดังอ่ะ
ครับ เพชรครับ
หวัดดีครับ
เห็นเจ้าบ๊อบไหมครับ
ผมไม่เห็นเลยครับ
โหเรามานั่งอะไรคนเดียว
อ๋อผมมานั่งสูดอากาศแล้วครับ
โอ้คอตกนี่ไม่ใช่แล้วมั้ง เรามานะ โทรหามามาแล้วลูก
เชี่ยไหวไหมเปล่ายังไม่ทันเตรียมใจเลยขอเวลาอีก5 นาทีไม่ได้เหรอวะ
ไอเด้อ
ครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นอะไร ผมก็แค่นั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอะ
คิดอะไรอ่ะ
คุณอยากรู้เหรอ
อืมเออเปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่ เออ
ไอ้ขี้อย่าขำดิ
มันเป็นเรื่องที่รู้ได้หรือเปล่า
มันก็ไม่ใช่ความลับอะไรนะแต่แค่ผมก็แค่ไม่อยากเล่าเท่านั้นเอง
โอเคไม่อยากเล่าก็ไม่เล่า แต่ผมมีเรื่องจะเล่า
เรื่องอะไรเหรอ
จะฟังหรือเปล่า
ถ้าคุณอยากเล่าผมก็อยากฟัง
ที่คุณโดนแทงไงแล้วเหมือนแบบว่า แทง แล้วทุกคนสนุก
ผมว่าช่างมันเถอะแค่ผมโดนแทงเอง
ไม่ใช่มันไม่แค่มันมีเหตุผลคือวันนี้ป๊ากับมาทะเลาะกัน แล้วผมอ่ะ ก็เลยไปนั่งคุยกับป๊าป๊า แล้วป๊าป๊าก็บอกว่า เหตุผลเดียวที่ยังเข้าเมืองอยู่ เพราะครอบครัว
ผมก็มีเหตุผลเหมือนกันนะที่เข้าเมืองอ่ะ
แล้วผมก็ไม่อยาก คุณต้องฟังผมก่อนว่าเหตุผลผมอ่ะ พอป๊าป๊าพูดแบบนั้นใช่ไหม ผมเห็นป๊าป๊าเครียดอยู่ผมก็เลยบอกว่า เหตุผลผมก็มีเหตุผลที่เข้าเมืองเหมือนกันก็คือครอบครัว แล้วผมก็บอกว่าแล้วก็คุณเพชร แล้วทีนี้แหละป๊าป๊าก็เลยไปบอกไอ้บ๊อบ บอกว่า ถ้าเจอคุณเพชรที่ไหนอ่ะ ก็ให้แทง แต่ผมพูดเล่นนะแต่บอกว่าก็จริงอ่ะ ผมก็เลยส่งข้อความไปบอกคุณว่า อย่ามามันเป็นการลอบฆ่า ผมก็ถามคุณว่าถ้าผมทำให้คุณตกอยู่ในอันตรายคุณจะโกรธไหม คุณก็บอกว่า คุณบอกว่าอะไรนะ อะไรนี่แหละ ที่เหมือนจะไม่โกรธอะ
ใช่คือผมก็ไม่โกรธหรอกผมก็มีเหตุผลเหมือนกัน เหตุผลที่ผมเข้าเมืองอ่ะแต่มันไม่ใช่เหตุผลที่ผมจะต้องไปโดนแทงไงคุณ
ไม่อยากให้โดน
คือความรู้สึกผมตอนเนี้ยนะมันก็เหมือนผมเข้ามาเพื่อโดนแทงอ่ะแต่มันก็ยังมีเหตุผลที่ทำให้ผมเข้ามาอยู่ดีอ่ะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าเขารู้สึกยังไงตอนที่เขาได้แทงผมกันอ่ะ
อืม
แต่คนโดนกระทำอ่ะคุณ ผมไม่รู้ดิว่าคุณจะเข้าใจหรือเปล่า
ผมเข้าใจครับ แล้วแบบนี้ทำยังไงดีอ่ะ
ผมจะทำอะไรได้ล่ะคุณผมมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ยคุณจะให้ผมไปสู้กับเขาเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ ไม่ได้ยินสนุก คุณรู้สึกแย่ใช่ไหมที่ผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้รู้สึกแย่ที่คุณไม่ทำอะไรเลย ผมแค่รู้สึกว่า ช่างมันเถอะ
ไม่ช่าง ไม่ช่างมัน แต่ถ้าไม่อยากพูดให้บอกว่าไม่อยากพูดแล้วจะไม่เซ้าซี้
เอาเป็นว่าคุณลองคิดดูนะเหมือนผมอะเป็นที่รองรับอารมณ์เหรอ เหมือนเขาสนุกกันเหรอที่แทงผมอะมันเป็นความผิดเหรอที่ผมเข้ามาเพื่อมาหาคุณอะ
มันไม่ได้ผิดที่คุณมันผิดที่ผมติดคุณแล้วมันทำให้ เราไปพูดอย่างนั้น เข้าใจไหม ผมพูดเอง
คือถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า เขาไม่โอเคที่ผม มาคอยเล่นกับคุณอย่างนั้นใช่ไหม
เขาไม่โอเคที่ผม ให้น้ำหนักคุณเยอะ เข้าใจไหม คือมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยถ้าผมไม่พูดคำนั้นกับป๊าป๊าน่ะ
คุณก็รู้ว่าไอ้บ๊อบมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยทุกครั้งที่มันทำผมอะ มันเคยรู้สึกอะไรไหมมันไม่คุณก็รู้นิสัยน้องคุณอยู่แล้วนี่
อืม อือฮึ
เหมือนมันสนุกกับการที่มันทำอย่างนั้นอะซึ่งผมก็ไม่โอเคไง
เข้าใจ
คุณคิดว่าใครจะมาโอเคกับการที่ต้องเป็นของเล่นของคนอื่นวะ
อืม งั้นถ้าเราตกลงกันว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายกันถ้าไม่มีเหตุได้ไหม
เอออย่างนั้นก็ได้แต่สุดท้ายคุณก็รู้ว่าน้องคุณเป็นยังไงอ่ะ
เออก็เข้าใจ
คือ ผมก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนที่นิสัยแบบนี้หรอกคุณน่าจะเข้าใจนะ เฮ้ยว่าแต่หิวข้าวจัง งำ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 
คุณกินอยู่ อืม <chuckles>
งำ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 
<chuckles> อร่อยไหม
ก็ผมว่ารสชาติมันก็ดีนะรสชาติของตัวตลกอ่ะ
โอ้ ไม่มีใครเป็นตัวตลกช่วยด้วย คุณไม่ฟังผมเลยอ่ะคุณได้ยินอ่ะคุณไม่ฟังอ่ะ ผมไม่ใช่ตัวตลกเข้าใจไหม
แล้วต่อไปนี้ผมต้องทำยังไงอะ
ช่วยคิดหน่อยสิต่อไปนี้คุณทำเราทำยังไงดีอะ
ผมว่าคุณก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกนะ
ต้องทำสิทำไมอะ
ไม่หรอกความรู้สึกคนเราพอมันเสียไปแล้วอ่ะ
เออเออ
มันก็ซื้อคืนมาได้
ซื้อได้ด้วยเหรอ เท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยววันไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยไม่ใช่ครับผมพูดผิด
มันซื้อไม่ได้เหรอ
ถูกมันซื้อไม่ได้หรอก แต่มันก็ต้องใช้เวลาผมว่า
เฮ้ยคุณ มาม่าเอ็นดูคุณจะตายอ่ะ
ช่างมันเดี๋ยวคุณผมก็แค่ไปเป็นของเล่นให้น้องคุณสนุกแค่นั้นแหละ
เออ มันช่างได้ที่ไหนอ่ะก็ดูดิ
มันก็คือเรื่องจริงคุณก็รู้อยู่ว่าน้องคุณเป็นยังไง
มันก็เรื่องจริงอ่ะเราอะหาวิธีแก้ไขผมก็อยากให้อยู่ด้วยกันได้ อย่าง มีความสุข
ผมว่ามันไม่มีทางแก้ไขหรอกคุณก็รู้
<laughs>
คุณก็รู้ว่าน้องคุณเป็นยังไง
ก็รู้
น้องคุณไม่เคยเห็นใจใครเลยนะ
จริงค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกผมทนได้
โอ้เครียด คุณเด้อ ไม่เป็นตัวตลก ให้เหยียบหัว
เอาผมเหยียบหัวคุณไปมันได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องทำยังไงเดี๋ยวเลียรองเท้าให้ เอออยากให้เจอไหมเร็วทำไงอ่ะ
คุณไม่เอารองเท้าได้ปะ
รู้แหละ ไอ้แล้วนี่
ไม่ผมหมายถึงว่าไม่ต้องเรียนอะไรทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นหรอกคุณการ ที่คุณจะแบบ
มันก็มีบางครั้งที่มันดีขึ้นนะ การเลียรองเท้าน่ะ
กูจะหลุดเพราะเนี่ยแหละกูจะหลุดเพราะไอ้ด้วยไง
ทำมันเถอะข้ามไปวิธีอื่น
คุณบางทีผมก็ตลกนะแต่มันก็ไม่ได้ตลอดไปอ่ะ
เข้าใจผมเข้าใจถ้าคุณไม่เลิกกอดผมไม่ตามหรอก ซีเรียสเถอะคุณขยับถอยหลังไปนั่งดีๆได้ไหม
อะไรนะ
ขยับถอยหลังไปนั่งดีๆได้ไหม
ทำไมหรอตรงนี้ไม่ดีหรอ
มันกำลังจะหลุดออกไปข้างนอก
คุณคิดว่าไงอ่ะ
ผมคิดว่า
ผมคิดว่าน้องคุณอะกวนตีน
ผมเข้าใจ แต่ผมก็ยังอยากให้ในอนาคต
<laughs>
เพื่อนสนิทผมและครอบครัวผมอยู่กันได้ไปเที่ยวกันได้ ให้ครอบครัวผมได้ให้ความอบอุ่นคุณ ให้คุณไม่เหงา ให้มีเพื่อนเล่น
คุณจะบอกว่าผมเหงา
ผมไม่ได้บอกว่าคุณเหงาแต่ป้องกันไว้เผื่อเหงาไง
เหมือน
คุณเหงาไหมอ่ะ
เหมือนคุณจะบอกว่าผมไม่มีเพื่อนคบอะ
โอ๊ยผมพูดอะไรก็ผิดไปหมดเลยทำไมไม่มีคุณวอนคุณยอน คุณ
<laughs> คุณยอดไอ้ยอดเคยมองมาได้ไงวะเนี่ย
วอน คุณยอน คุณโอ แล้วก็คุณยอน คุณฟอ คุณไว้ พี่คุณ แล้วก็คุณวอนคุณยอนเยอะจะตายอ่ะ
คุณอีกคนนึงหนูติ๊บหนูติ๊บ
หนูตีฟ
เออคุณลืมได้ไงเนี่ย
คุณหนูตีฟ ถูก
อย่างน้อยเขาผมก็ยังมีคนเหล่านั้นแหละเนาะ
คุณผมด้วยฮัลโหลผมเอง
แล้วมีคุณด้วยเหรอ
ลืมหรือเปล่า
เอ้าอย่างงี้ก็มีด้วงด้วยอะดิ
เนี่ยครับ
อะไรนะไม่มีเหรอ
มีครับ
มีอะไรนะ
มีผม
มีผมทำไมอ๋อ <laughs>
มีผมครับปิ๊งปิ๊งนะ